ยังไม่ได้เปิดเกมรุกเต็มรูปแบบแต่กลายเป็นว่าต้องตั้งรับเต็มสูบแทนสำหรับศูนย์บัญชาการต่อต้านระบอบทักษิณแห่งใหม่ยังป่ารอยต่อ ตามคิวที่คลิปเสียงสนทนาคล้ายลุงคนดังกับบริวารทั้งหลายถูกปล่อยออกมาต่อเนื่อง แม้เรื่องจะนานมาแล้วแต่บทสนทนาที่ปรากฏมันเป็นการตอกย้ำเบื้องหลังการเมืองที่เต็มไปด้วยเรื่องใต้ดิน จะมาอ้างว่าเป็นปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ อย่างที่โฆษกพรรคพลังประชารัฐชี้แจงคงลำบากเพราะนอกจากจะฟังไม่ขึ้นมันยังกลายเป็นการแก้เกมที่บ้องตื้นไม่ช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้นสักเท่าไหร่ ภายในฐานบัญชาการใหญ่ป่ารอยต่อตอนนี้รวนกันไปหมด ถึงแม้จะยังจับมือใครดมไม่ได้แต่มันก็เดาไม่ยากเพราะคนที่เข้าไปอัดเสียงชัดขนาดนี้ได้ต้องเป็นคนในหรืออดีตคนในที่อยู่ในระยะประชิดลุงคนดังแบบหายใจได้ยินเสียงกันทีเดียว แล้วเสียงสนทนาที่หลุดออกมายังคล้ายคลึงกับคนที่ยังเลือกจะอยู่กับลุงต่อในขณะที่คนไกลที่เคยใกล้ไม่ปรากฏในคลิปสนทนาเลย ผู้ชมทางบ้านก็พออนุมานได้ว่าฝีมือใครหรือคนกลุ่มไหน แต่เอาเป็นว่าคนที่รู้ตัวดีที่สุดคือคนที่อยู่ในคลิปสนทนาเพราะย่อมต้องนึกออกว่าในวันนั้นที่คุยกันใครบ้างที่นั่งอยู่ข้างๆตัวเองแต่ถึงรู้ตัวก็คงทำอะไรไม่ได้เพราะถ้าคนอัดคลิปเสียงกล้าปล่อยออกมานั่นก็หมายถึงว่าไม่ได้แคร์ไม่ได้กลัวว่าคนโดนอัดจะรู้ว่าเป็นฝีมือตัวเอง เล่นกันแรงๆแบบนี้ต่อให้ไม่เปิดหน้าก็เหมือนเปิดหน้าชนแล้ว คนที่ต้องหวาดระแวงตอนนี้คือคนในป่าเพราะถ้าดูจากคลิปสนทนาที่อีกฝั่งปล่อยออกมาบางเรื่องเป็นเรื่องเก่าบางเรื่องเป็นเรื่องใหม่ มันย่อมแสดงว่ายังมีอีกหลาย อี พี ให้ติดตาม อนุมานได้เลยคลิปเสียงเด็ดๆที่เด็ดกว่า อี พี แรกๆยังมีอยู่ในมืออีกฝั่งแต่จะปล่อยเมื่อไหร่ขึ้นอยู่กับการเคลื่อนไหวของฐานบัญชาการใหญ่ป่ารอยต่อด้วย อีกฝั่งเจตนาปล่อยออกมาให้รู้ว่ามีของอีกเยอะเสมือนการขู่ให้รู้ว่าหมัดสวนกลับที่มีในมือไม่ธรรมดาคลิปที่ออกมาแรกๆเป็นแค่ออเดิร์ฟเรียกน้ำย่อย แม้ในทางกฎหมายจะเล่นงานไม่ได้แต่ในทางการเมืองต้องบอกว่าเสียงคลิปคล้ายลุงคนดังทำเสียเครดิตเสียรังวัดไม่น้อยเหมือนกัน ตอนนี้ลิ่วล้อยังแทบไม่กล้าออกมาชี้แจงเพราะยิ่งแก้เหมือนยิ่งแน่นชี้แจงออกมาก็เจ็บตัวเพิ่มเท่านั้น บรรดาขุนพลเงียบเป็นเป่าสากในหนึ่งไม่อยากเปลืองตัวอีกใจหนึ่งเริ่มลังเลไม่รู้เลือกถูกฝั่งหรือไม่ เพราะถ้าถอดรหัสคำพูดร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า สสพะเยา หัวหน้ามุ้ง ยี่สิบ สส อดีตพลังประชาลุง ที่ระบุว่าจะมีออกจากพรรคพลังประชารัฐอีกล็อตใหญ่ๆ มันก็มีมูล ตอนนี้ทุกคนในพรรคพลังประชารัฐที่ยังอยู่เชื่อว่ารอบหน้าลุงจะวางมือ เพราะมองไม่เห็นหนทางไปต่อแล้ว ถึงเวลานั้นพอลุงกลับไปเลี้ยงหลานก็แยกย้ายกันไปเติบโตตามวิถีตัวเอง ซึ่งแกนนำบางคนเจรจาลับๆกับพรรคเก่า เจ้านายเก่าเอาไว้ล่วงหน้าแล้ว ส่วนพวกที่ไม่ใช่สสที่ยังเปรี้ยวอยู่ พวกนี้ยังแอบหวังว่าลุงจะ comeback ได้ หากล้มอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรีลงเหมือนกับเศรษฐาทวีสิน เพียงแต่มันไม่มีเป้าหมายชัดเจนว่าล้มได้แล้วอย่างไรต่อ จะขึ้นเป็นผู้นำได้อย่างไร ในเมื่อสสในมือมีอยู่แค่ ยี่สิบ คน ในขณะที่บรรดาพรรคร่วมรัฐบาลอื่นๆ ก็ไม่มีทีท่าจะซื้อไอเดียนี้แต่อย่างใด เข้าอีรอบล้มได้แต่เป็นนายกเองไม่ได้ มีการคาดการณ์กันว่าถ้าภายในหนึ่งปีนับจากนี้ไม่มีแผนที่เป็นระบบ ลุงป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ แค่ทำการเมืองแบบอยู่ไปวันๆ แค่เลี้ยงดูปูเสือสสรายเดือน ยี่สิบ คนที่ยังอยู่ ถึงวันนั้นอาจจะเหลือไม่เท่านี้ จะมีคนหนีไปทำกิจกรรมกับพรรคอื่นตั้งแต่ก่อนเลือกตั้ง เพราะต้องยอมรับว่า ลำพังรายเดือนไม่กี่ขีดที่ลุงดูแล แม้จะดูเยอะในสายตาคนนอก แต่มันไม่พอยาไส้กับการทำพื้นที่ สสต้องมีโครงการเพื่อหล่อเลี้ยงให้ไปต่อได้ แต่ถ้ายังเป็นฝ่ายค้าน และทำการเมืองเหมือนที่เป็นอยู่ ต้องยอมรับสภาพว่ามันอยู่กันไม่ไหว ฉะนั้นหนึ่งปี ถ้าล้มผู้นำไม่ได้ หรือไร้วี่แววที่จะกลับไปมีอำนาจ เตรียมบวกเพิ่มสสให้กลุ่มร้อยเอกธรรมนัสได้เลย